สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Together อีกครั้งนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เมื่อหนุ่มชาวอังกฤษได้พาไปดูกรุงเทพที่มีความทันสมัยและหรูหรามาก และมีพื้นที่หรูหราอยู่ 2-3 แห่ง และมีร้านอาหารดีๆ และมีสถานที่ที่มีจุดชมวิวที่ดี ดูสิดีจริงๆ มีร้านค้าที่ตกแต่งสวยงามเป็นอย่างมาก และทุกสิ่งทุกอย่างดูสะอาดมาก และมีต้นไม้เรียงกันเป็นทางยาว โดยมีรถตุ๊กๆวิ่งผ่านกลางเมืองที่ทันสมัยอีกด้วย และที่นี่ยังมีความสงบเมื่อเทียบกับส่วนอื่นๆในกรุงเทพ และได้เจอคนไทยที่คุยกันเป็นกันเอง ต่างชาติชื่นชมว่าคนไทยคนนี้พูดภาษาอังกฤษได้ดี และเขาก็ได้ชื่นชมคนไทยด้วยว่าคนท้องถิ่นจะเป็นมิตรมาก และเขาก็บอกอีกว่าวันนี้อากาศดีมากเลย เขาแนะนำให้มาที่นี่มันดีจริงๆ และเขาก็ดีใจที่ได้เจอเพื่อนคนไทยที่ชอบดูฟุตบอลเหมือนกันด้วย และเขากำลังจะเดินไปที่สกายวอล์กกระจกอันโด่งดังของกรุงเทพ และเขาก็ได้เจอตุ๊กตุ๊กเขาแซวว่านี่คือเฟอร์รารี่ลัมโบกินีสีเขียว ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในกรุงเทพ คุณจะพบกับรถตุ๊กตุ๊กได้ในทุกที่ และเขาก็ได้มาเจอร้านขายของกินข้างทางริมถนนที่มีของกินหลากหลาย เช่นร้านไก่ทอด ร้านหมูทอด ร้านส้มตำ ร้านกาแฟ และร้านขายผลไม้ และก็ยังมีร้านดอกไม้ ร้านหมูย่างไก่ย่าง เขาบอกว่าถึงแม้คุณจะอยู่ในพื้นที่ที่ทันสมัย แต่คนส่วนใหญ่จะชอบกินอาหารริมทางเป็นอย่างมาก และเมื่อเขาเดินมาถึงสกายวอล์กที่ยิ่งใหญ่ เขาได้บอกว่ามีความสวยงามมองเห็นวิวท้องถนน และมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านกลางเมืองอยู่ด้านบน และมีมุมสำหรับถ่ายรูปอีกด้วย ซึ่งคนส่วนมากนิยมมาถ่ายรูปที่นี่ มีตึกอาคารเก๋ๆสวยๆอยู่ในสถานที่แห่งนี้ด้วย เมื่อเขามาถึงสยามเซ็นเตอร์ เขาเข้ามาภายในห้าง เขาก็ร้องว้าวออกมา เพราะว่าที่นี่ได้รับรางวัล Best Shopping Mall of Asia ซึ่งรางวัลนี้เป็นความประทับใจของลูกค้า ห้างแห่งนี้เป็นห้างที่แตกต่างจากห้างอื่นๆในกรุงเทพที่เขาเคยไปมา แต่เหตุผลหลักที่เขามาที่ห้างนี้ก็คือ เขาเป็นผู้ชายมุสลิม มันไม่ง่ายเลยที่เขาจะมากินอาหาร และเขาต้องการหาร้านอาหารฮาลาล แล้วเขาต้องการเดินเล่นภายในห้างแห่งนี้ก่อน และเมื่อเดินเล่นมาเจอร้านตัดผม เขาบอกว่ามันสวยและมีความทันสมัยจริงๆ และเขายังได้เดินมาเจอร้านขายของเล่นอนิเมะ แต่ร้านนี้ใหญ่มากอาจจะเป็นร้านที่นิยมในประเทศไทย อนิเมะมาจากญี่ปุ่น เพราะมันดังในประเทศญี่ปุ่น และประเทศไทยก็เป็นที่นิยมอีกด้วย และเขาก็ได้เดินลงบันไดเลื่อนมาที่ศูนย์อาหาร และเดินผ่านจอที่ใหญ่มาก มันหรูหรามาก และเขาโชคดีมากที่เขาเจอร้านอาหารแล้ว มันเป็นร้านอาหารฮาลาลอีกด้วย และเขาก็ได้เลือกร้านนี้ เมื่อเขาเดินเข้าไปในร้านอาหาร เขาก็ได้บอกว่าร้านอาหารที่นี่สวยงามจริงๆ และเขาก็ดูเมนู เขาบอกว่าอาหารที่นี่มีให้เลือกมากมาย แล้วเขาก็สั่งอาหารมากิน1จาน และก็น้ำสตรอเบอรี่โซดา1แก้ว เขาได้บอกว่าร้านอาหารที่นี่มีการนำเสนอและการจัดอาหารที่สวยงาม เขาให้ 10 เต็ม 10 ไปเลย และพอเมื่อเขาได้กินเขาบอกว่าอร่อย กรอบเนื้อไก่ฉ่ำมาก ดีมากเลย และเขาบอกอีกว่าข้าวก็นุ่มมากๆ และเมื่อลองกินกับแกงมันมีความเผ็ดนิดหน่อย แต่ก็อร่อยมากๆ และเขาก็ได้ลองกินน้ำสตรอเบอรี่โซดาซึ่งมีรสชาติที่สดชื่น และเมื่อกินเสร็จ เขาก็ได้บอกว่าราคาอยู่ที่ 220 บาท หรือเท่ากับ 6 เหรียญสหรัฐ และเป็นร้านอาหารที่อยู่ในห้างชื่อดัง ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ไม่แพงเลย ซึ่งถ้าเป็นร้านอาหารหรูในสหรัฐนั้น ราคาจะอยู่ที่ 20 เหรียญเลยทีเดียว และเมื่อเขาเดินออกมานอกห้างเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้า เพื่อที่จะไปลงที่สถานีช่องนนทรีราคาอยู่ที่ 28 บาทในเที่ยวเดียว และเมื่อเขาเดินเข้าไปในรถไฟฟ้า เขาก็ได้บอกว่าภายในรถไฟฟ้านั้นกว้างใหญ่มาก และมีที่นั่งเพียงพออีกด้วย แล้วแอร์ก็เย็นมากเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีแผนที่บอกด้วยว่าถึงสถานีไหนแล้ว ไม่ต้องกลัวและไม่ต้องกังวลว่าจะหลงทาง เขาได้บอกว่าดีเยี่ยมมากจริงๆ รถไฟฟ้าของกรุงเทพนั้นสวยและมีประสิทธิภาพมาก ใช้งานง่ายและประทับใจเป็นอย่างมาก และในที่สุดเขามาถึง King Power มหานคร ซึ่งเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย มันใหญ่โตและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตึกแห่งนี้ และได้ความนิยมจากนักท่องเที่ยว เพราะมีจุดชมวิวสวยๆอยู่ด้านบน ซึ่งคุณสามารถมองเห็นวิวกรุงเทพได้ทั้งเมืองเลย และเมื่อเขาเข้าไปในตึกมหานครแห่งนี้ พนักงานได้แนะนำว่าตอนนี้ฝนตกเขาจึงปิดลิฟต์แล้ว และจะลดราคาให้ 50% จะเหลือราคา 440 บาท และเขาก็ได้เดินมาซื้อตั๋วแล้วก็ได้แวะถ่ายรูป เขาได้ขึ้นลิฟต์ที่มีความน่ารัก เมื่อขึ้นมาถึงชั้นที่ 74 ก็จะได้เห็นตึกมากมายเต็มไปหมด ชั้น 74 เป็นพื้นที่เปิดโล่ง คุณสามารถเดินเล่นไปรอบๆนี้ได้ บนตึกแห่งนี้มีของที่ระลึกขาย มีเสื้อยืด หมวก และก็เครื่องดื่ม เป็นพื้นที่ที่ดีมากสำหรับเพลิดเพลินไปกับวิว และในที่สุดดาดฟ้าก็จะเปิดแล้ว แล้วเขาก็ได้ขึ้นไปบนดาดฟ้าชั้นบนสุด วิวที่นี่สุดยอดมากแล้วก็สวยมาก เขาบอกว่าพวกเขาทำความสะอาดพื้นกระจกที่นี่ พื้นกระจกที่นี่มองทะลุไปเห็นวิวข้างล่างได้ แล้วเขาก็ได้ขึ้นไปบนดาดฟ้า เขาบอกว่ามันสุดยอดมาก เขาบอกว่ากระจกสกายวอล์กเพิ่งเปิดให้บริการและต้องทำตามกฎ เขาบอกว่าคุณต้องสวมถุงเท้า เป็นประสบการณ์ที่ต้องลองเดินไปตามกระจกนั่นเอง และเขาก็ได้เดินลงมาที่ตึก King Power เขาบอกว่าการเดินบนชั้นดาดฟ้านั้นเป็นอะไรที่น่าทึ่งบนกระจก เขาแนะนำว่าราคา 20 เหรียญสหรัฐนั้นไม่ได้แพงจนเกินไปสำหรับการได้รับมุมมองแบบนั้น และต่อมานะคะ เขาได้เดินทางไปที่สวนสาธารณะที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ซึ่งชื่อว่าสวนลุมพินี ไม่ว่าจะเป็นคนท้องถิ่นหรือนักท่องเที่ยวก็นิยมมาพักผ่อน ซึ่งเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบและห่างจากความเร่งรีบและวุ่นวายของเมือง ที่สวนแห่งนี้มีวิวทะเลสาบขนาดใหญ่และสวยงาม แล้วก็มีน้ำพุและมีความเงียบสงบอีกด้วย เขาได้บอกว่าดีใจที่ที่นี่สงบและมีความผ่อนคลาย และเขาก็อยากนั่งเรือถีบไปรอบๆทะเลสาบแห่งนี้ เขาบอกว่าเขาไปถามพนักงานที่อยู่ในนั้นว่าเท่าไหร่ฟรีไหม พนักงานบอกว่าฟรี และเมื่อเขาได้นั่งเรือถีบแล้วเขารู้สึกว่าเหมือนเป็นเด็กน้อย เขาบอกว่าเจ๋งจริงๆ และเมื่อเขาขึ้นจากเรือถีบมาแล้ว เขาก็บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม ที่สวนสาธารณะแห่งนี้สะอาดและทันสมัยมีต้นปาล์มสวยๆด้วย และมีหินก้อนใหญ่ๆ และหญ้าก็ตัดให้สวยงาม ที่นี่รักษากันอย่างดี และเขาก็เดินออกมาข้างนอกสวนแล้ว ขณะที่ผู้คนกำลังเลิกงานกัน และเขาก็ต้องการหาเครื่องดื่มสักอย่างกิน เมื่อเขาเข้าไปในร้านเขาได้สั่งชานมมา1แก้ว เพราะเมนูไม่มีภาษาอังกฤษให้ดู เขาซื้อมาในราคา 85 บาท และเขาก็บอกว่าที่นี่มีที่ให้นั่งด้วย เขาบอกว่าน้ำตาลแค่ 25% ก็ยังหวานอยู่ดี ราคาแก้วละ 85 บาท หรืออาจจะประมาณ 2 เหรียญสหรัฐ ซึ่งก็ไม่แพงจนเกินไปสำหรับแก้วขนาดนี้ และเขาบอกว่าได้เดินมาเจอสวนสาธารณะเล็กๆ สวยๆ แล้วก็ตึกขนาดใหญ่ เขาบอกว่าที่นี่สวยงามจริงๆ และก็มีที่นั่งเล่นอีกด้วย เขาได้บอกว่าดูสะอาดดีเจ๋ง แล้วก็สุดยอด แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้อีกด้วย หลังจากที่เขาเผยแพร่คลิปนี้ออกไป ไปดูกันนะคะว่าแต่ละท่านจะมีการแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างไรกับวิดีโอนี้ คอมเมนต์แรกนะคะได้กล่าวว่าฉันก็มาจากนิวยอร์ก ฮ่องกงเป็นเมืองที่คล้ายกับนิวยอร์กมากที่สุดในเอเชีย เนื่องจากมีตึกระฟ้า จังหวะชีวิตมีความเร่งรีบ มีความหนาแน่น อุตสาหกรรมการเงินและชาวต่างชาติมีเป็นจำนวนมาก โตเกียวก็มีขนาดใหญ่กว่านิวยอร์กประมาณ 5 เท่า แต่กรุงเทพก็มีบรรยากาศเป็นของตัวเอง กรุงเทพมีชีวิตชีวาและน่าสนใจมากกว่านิวยอร์ก แต่ก็ให้ความรู้สึกพิเศษ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้กล่าวว่าฉันหวังว่ากรุงเทพจะไม่เป็นเหมือนนิวยอร์ก นิวยอร์กจะมีอาชญากรรมและความไม่ปลอดภัย ส่วนกรุงเทพมีผู้คนที่ดีและไม่มีอาชญากรรม กรุงเทพจะไม่กลายเป็นนิวยอร์กเด็ดขาด ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ยังได้บอกว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยมมาก แต่อย่าลืมพูดภาษาไทยกับคนไทยด้วยนะ มันจะดีมากๆ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ยังได้กล่าวว่าธงสีเหลืองคือธงพระราชวงศ์ของประเทศไทย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าน่าแปลกไม่มีป้ายภาษาอังกฤษ พนักงานก็ไม่ค่อยรู้ภาษาอังกฤษกันสักเท่าไหร่ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางผู้จัดทำขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Thailand Together ของเราด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปสวัสดีค่ะ